มีปัญหาเรื่องหัวล้านมันจะเถิกขึ้นเป็นรูปตัว M มันทำทรงอะไรก็ไม่ได้อะมันต้องปิดมันต้องเอาผมลงมาปิดหน้าผากตลอดเงี้ยครับตอนนี้ปลูกมาสิบเดือนแล้วครับตอนนี้ก็คือขึ้นตามที่ต้องการ สวัสดีครับชื่อหน่องนะครับผมก็อายุสามสิบห้าปีแล้วแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานในโรงพยาบาลครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวล้านมันจะเถิกขึ้นเป็นรูปตัว M ครับสองข้างเลยมันจะเยอะขึ้นตอนประมาณสามสิบขึ้นนะครับมันจะเห็นชัดว่ามันถอยถอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือช่วงช่วงที่มันมีปัญหาเยอะๆมันทำทรงอะไรก็ไม่ได้อะมันต้องปิดมันต้องเอาผมลงมาปิดหน้าผากตลอดเงี้ยครับตอนนี้ปลูกมาสิบเดือนแล้วครับตอนนี้ก็คือขึ้นตามที่ต้องการเพราะว่าตอนแรกเราวาดไว้แล้วเนาะว่าจะเอาแค่ไหนเงี้ยไปดูรีวิวหลายๆที่มาแล้วครับแล้วก็เห็นที่เนี่ยมีรีวิวเยอะด้วยแล้วก็ แบบเห็นผลลัพธ์จากหลายๆคนหลังจากที่ปลูกไปแล้วเงี้ยครับคือส่วนใหญ่เวลาผมดูผมจะไม่ได้ดูว่าแค่หนึ่งเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยผมจะดูหลังจากที่เขาปลูกไปแล้วว่า เราผลลัพธ์สักหกเดือนสิบเดือนอะไรเงี้ยช่วงช่วงแรกอาจจะต้องดูแลนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องระวังบริเวณที่ปลูกครับแต่หลังจากนั้นก็คือก็ปกติเลยจัดผมได้แบบจริงๆจังๆประมาณ ห้าเดือน ห้า ห้าเดือนก็คือมันขึ้นแล้วอะแต่ว่าตอนนั้นก็คือว่ามันยังไม่ยาวเท่าไหร่แต่ก็คือแบบเป็นทรงได้เราก็ตัดให้มันเป็นทรงได้แล้ว เรื่องทรงผมเนี่ยคือถ้าสมมติว่าบางทรงที่เราแบบอยากทำแบบอยากทำจริงอะแล้วมันทำไม่ได้อะมันล้านอะเพราะว่าตรงผมตรงนั้นมันไม่มีแต่มันต้องใช้อย่างเงี้ยเราก็เสียเซลล์เนาะขาดความมั่นใจในการทำทรงอะไรบางทรงไปเลยทำไมต้องทำเฉพาะทรงนี้ตลอดอะไรเงี้ย คือถึงแม้ว่ามันจะปิด ใช่ไหมคือตอนผมล้านอะ มันจะปิดได้แต่มันก็มันก็ยังเห็นอยู่อะเออมันปิดไม่มิดหรอกผมเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วมันเต็มแล้วอะเราสามารถทำทรงไหนก็ได้ทรงที่เราแบบต้องการอะไรเงี้ยมันสร้างความมั่นใจให้เราได้ ปลูกผมแล้วดูดีต้องปลูกผมที่ MED MASTER CLINIC ครับ